สวัสดีค่ะ มิวจากเพจโตโยต้าเจริญค้าบ้านโป่งราชบุรีนะคะ ในวันนี้ค่ะ มิวจะพาลูกค้านะคะ ไปนำชมนะคะ ติดตามหลังการใช้งานรถของพี่จุ้ยนะคะว่าหลังจากพี่จุ้ยรับรถไปแล้วนะคะ ใช้งานรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะพี่จุ้ยเจ้าของสวนมะพร้าวนะคะ ที่บ้านแพรวนะคะ เอารถไปบรรทุกมะพร้าวนะคะ เอาไปวิ่งงานในกิจการของตัวเองนะคะ ก็อันนี้นะคะบรรทุกได้เยอะเลยนะคะ บรรทุกได้จริงนะคะ รองรับการบรรทุกที่ไม่เกิน ห้า ตันนะคะ ถ้าใครสนใจมะพร้าวนะคะ สามารถติดต่อได้ที่พี่จุ้ยนะคะ
โอ้บริการดีครับ
ศูนย์แปดสอง เก้าศูนย์หนึ่ง
ส่งถึงที่
แปดสี่หกแปดนะคะ
ตรงไหนก็ส่ง
อ่า วันนี้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรไปบ้างคะพี่
โอ้ครบชุดครับชุดใหญ่เลย
<laughs> อันนี้นะคะ วันนี้พี่จุ้ยเอารถไปขนส่งอะไรคะ
อ๋อมะพร้าวครับ
มะพร้าวนะคะ
ลูกค้าท่านใดสนใจจะออกรถใหม่แบบนี้นะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เซลล์มิวเลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สาม หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง สี่ สาม เซลล์มิวโตโยต้า